เรามาต่อนะครับกับ part ต่อมาก็คือในส่วนของระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์อยู่นะครับแต่ว่ารอบนี้เราพูดถึงผู้หญิงบ้างนะครับถ้ามองในแง่ของผู้หญิงเนี่ยจริงๆระบบระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยโครงสร้างเนี่ยปกติเราก็จะไม่ได้พูดถึงโครงสร้างที่มันซับซ้อนข้างนอกเท่าไหร่นะครับปกติแล้วเนี่ยในหลักสูตรเด็กๆจะโฟกัสไปที่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์หรือสร้างฮอร์โมนเป็นหลักนะครับซึ่งระบบฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ย complicate มากๆนะครับซับซ้อนมากๆอยู่แล้วนะฮะทีนี้เรามาดูเหมือนเดิม structure ของเราก็จะเรียนเหมือนผู้ชายก็คือเราเรียนโครงสร้างก่อน กระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ซึ่งก็ซับซ้อนกว่าของผู้ชายนะครับแล้วก็ระบบฮอร์โมนซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของรอบเดือนของผู้หญิงอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็ซับซ้อนพอกันนะฮะทีนี้เรามาค่อยๆดูทีละอันละกันเรามาเริ่มที่ส่วนแรกก่อนก็คือระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยปกติแล้วเราก็จะเริ่มจากส่วนสำคัญที่สุดก็คือส่วนที่เป็น gonad ใช่ไหมครับอย่างที่เราบอกไปว่าผู้ชายเนี่ย gonad ก็คือส่วนที่เป็น อัณฑะถูกไหมครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยส่วนที่เป็น gonad ก็คือส่วนที่เป็นรังไข่หรือส่วนที่เป็น ovary นั่นเองนะครับโอเค เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็น gonad ของผู้หญิงเลยก็คือส่วนที่เป็น รังไข่นะครับ gonad ของผู้หญิงก็คือส่วนที่เป็นรังไข่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูโครงสร้างที่หนึ่งกันก่อนนะครับโครงสร้างที่หนึ่งของเราที่จะพูดถึงก็คือในส่วนของรังไข่นะครับ รังไข่หรือ ovary เนี่ยจริงๆถ้ามันเทียบเท่ากับของผู้ชายก็คือผู้ชายคือ testis ถูกไหมครับ testis มีหน้าที่สองอย่างหลักๆก็คือในทำหน้าที่ในการสร้างสเปิร์มแล้วก็ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเพศชาย รังไข่ก็เป็นอารมณ์เดียวกันเลยครับเพราะว่ารังไข่เนี่ยทำหน้าที่เป็น gonad เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของเขาเลยก็คือจะเกี่ยวข้องกับการสร้าง พวกเซลล์ไข่หรือเซลล์สืบพันธุ์แล้วก็เกี่ยวข้องกับอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งในรังไข่เนี่ยก็จะมีการสร้างได้ทั้งเอสโตรเจนหรือเทสโทสเตอโรนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในรังไข่เนี่ยมันมีหน้าที่หลักอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งมันทำหน้าที่ในการสร้าง เซลล์ไข่ นะครับแล้วก็สองก็คือมันทำหน้าที่ในการสร้าง ฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ female sex hormone นะครับซึ่งก็จะมีหลายตัวหลักๆที่มันถูกสร้างขึ้นจากรังไข่นะครับอย่างเช่นอ่ะเรา spoil ไว้ก่อนก็ได้ครับตัวอย่างเช่นพวกเอสโตรเจน หรือว่าอาจจะเป็นพวกโปรเจสเตอโรน พวกนี้ก็คือสิ่งที่รังไข่จะสร้างขึ้นนะครับภายในรังไข่เนี่ยปกติแล้วมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า follicle อยู่ follicle เนี่ยก็จะเป็นเซตของเซลล์ไข่แล้วก็เซลล์เซลล์ต้นกำเนิดของไข่นะครับแล้วก็เซลล์ที่อยู่รอบๆกันทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า follicle ซึ่งมันเป็นเหมือน functional unit ที่เกิดขึ้นในรังไข่เดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องนั้นอีกทีหนึ่งนะครับเอาไอเดียหลักก่อนละกันว่ามันทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์ไข่ซึ่งจริงๆแล้วพี่มองว่ามันคือส่วนหนึ่งของ follicle มากกว่านะครับ โอเคอันนี้คือส่วนของรังไข่นะครับจากรังไข่เนี่ยปกติแล้วเวลาผู้หญิงจะมีการตกไข่ออกมาผู้หญิงก็เอาไข่เนี่ยตกลงไปในส่วนที่เป็นท่อนำไข่หรือหนังสือบางเล่มเขาก็เรียกว่าปีกมดลูกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่สองเราที่จะพูดถึงก็คือส่วนของ ท่อนำไข่ เขาเรียกมันว่า oviduct หรือหนังสือบางเล่มเขาก็มองว่ามันคือส่วนปีกของมดลูกก็ได้นะครับหรือ fallopian tube นะฮะ หรือ uterine tube นะครับ ซึ่งส่วนนี้โอเคมันชัดเจนอยู่แล้วว่าท่อนำไข่เนี่ยมีหน้าที่หลักก็คือทำหน้าที่ในการนำไข่ จากรังไข่ เคลื่อนไป นะครับ ปฏิสนธิครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจครับการปฏิสนธิในมนุษย์หรือ fertilization ของเราอะครับมันจะเกิดขึ้นที่ส่วนของท่อนำไข่ของผู้หญิงนะครับการปฏิสนธิของเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ส่วนของท่อนำไข่ของผู้หญิงนะครับ โอเคนี่ก็คือส่วนของ uterus เอ่อของ oviduct นะครับถ้ามันมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นโอเคเด็กก็จะไปฝังตัวที่มดลูกถูกไหมครับแต่ถ้าไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นมันก็หลุดออกไปธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นส่วนต่อมาก็คือส่วนที่สามที่จะพูดถึงก็คือส่วนของ มดลูก นะครับหรือ uterus ซึ่งมดลูกเนี่ยเป็นส่วนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ในระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงนะครับซึ่งโดยปกติแล้วถ้ามันมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นมันจะเป็นบริเวณที่ embryo จะเข้ามาฝังตัวเพียงแต่ว่าเวลา embryo มันเข้ามาฝังตัวที่ผนังของมดลูกอะครับมันไม่ได้ฝังเข้าไปทั้งก้อนมดลูกปกติเขาจะฝังเฉพาะด้านผนังมดลูกชั้นในที่มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับในส่วนของ embryo นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวมดลูกเนี่ยมันจะเป็นบริเวณ ที่มีการ ฝังตัว ของเจ้า embryo เกิดขึ้นนะครับเจ้ามดลูกเนี่ยปกติจะเป็นบริเวณที่มีการฝังตัวของ embryo เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้ามันไม่มีการฝังตัวของ embryo อ่านี่ผมโน้ตไว้นิดนึงแล้วกันนะว่ามันฝังตัวที่ ผนังมดลูกเฉพาะชั้นในนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันเป็น endometrium นะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้รับการปฏิสนธิสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเจ้าผนังมดลูกชั้นในตรงนี้ครับที่มัน develop ขึ้นมาในหนึ่งรอบเดือนของผู้หญิงเนี่ยพอไม่มี embryo ไปฝังตัวมันก็จะหลุดลอกออกมากลายเป็นประจำเดือนได้นะครับ ถ้าไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะหลุดลอกออกมากลายเป็นประจำเดือนเกิดขึ้น นะครับหรือเป็น menstrual flow menstruation นะครับก็คือส่วนของประจำเดือนนั่นเองนะครับโอเค นะฮะอันนี้ก็คือส่วนของมดลูกนะครับถัดเข้าไปก็คือถัดออกมาก็คือเราไล่มาจากรังไข่ใช่ไหมครับรังไข่ปกติก็จะอยู่อย่างเงี้ยสองฝั่งถูกไหมครับไหลเข้ามาตามท่อนำไข่ถูกไหมครับสุดท้ายเด็กๆก็ไปเจอส่วนที่มันเป็นมดลูกก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ ตรงมดลูกเนี่ยจริงๆก็จะมีส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนส่วนของ ปากมดลูกแคบๆนะครับเป็น cervix ก็คือส่วนที่สี่ อันนี้คือส่วนของรังไข่นะครับ ท่อนำไข่มดลูกใช่ไหมครับส่วนที่สี่ตรงนี้ครับก็คือส่วนของปากมดลูกหรือ cervix มีลักษณะเป็นปากแตรเข้าหากันก็คือเวลาผู้ชายเนี่ย เขาจะใช้คำว่าอะไรดี มีการสอดใส่องคชาตเข้าไปเนี่ยปกติเราไม่ได้สอดเข้าไปถึงปากมดลูกนะครับปกติมันจะไปแค่ส่วนของช่องคลอดเฉยๆถูกไหมครับช่องคลอดเนี่ยหรือวาไจนาก็จะเป็นบริเวณแรกที่รับการสอดใส่ขององคชาตเข้ามา พอเวลามันปล่อยสเปิร์มน้ำอสุจิเข้ามาแล้วเนี่ยตัวอสุจิจะวิ่งเข้าไปที่ตัวปากมดลูกนะครับตัวปากมดลูกเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็น ปากแคบเข้าหากันนะครับ ซึ่งตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมะเร็งอันนึงที่เป็นมะเร็งที่ common มากในผู้ชายเนี่ยมะเร็งที่มัน common ในระบบสืบพันธุ์ก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งมันก็รักษาหายนะครับแล้วก็ ถ้ารู้ถ้าดูตั้งแต่แรกนะครับแต่ส่วนอีกอันนึงของผู้หญิงเนี่ยตัวที่มันจะเป็นเยอะที่สุดคือ cervical cancer ครับซึ่งมะเร็งตัวนี้มันเป็นมะเร็งที่เกิดจากไวรัสนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันมีการคิดค้นวัคซีนที่มันป้องกันมะเร็งปากมดลูกไว้แล้วนะครับเขาเรียกว่าวัคซีน เอช พี วี นะครับซึ่งมันเกิดจากตัวเชื้ออันหนึ่ง Human Papilloma Virus นะครับ ตัวนี้มันคือตัวไวรัสที่ทำให้เกิดไอตัว มะเร็งปากมดลูกขึ้น Human Papilloma Virus นะครับ อุ้ยโทษ โอเคนะครับตรงนี้ก็คือส่วนที่มันเป็นเชื้อโรคนะครับ Papilloma Virus โอเคถูกต้องนะฮะก็คือเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูกปัจจุบันเรามีวัคซีนที่มันสามารถใช้ในการป้องกันได้นะครับก็จริงๆมันขีดถ้าผมจำไม่ผิดฉีดแค่สามหรือสี่เข็มมั้งตลอดชีวิตแล้วมันก็ได้แล้วนะครับ โอเค นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างหลักๆของผู้หญิงนะครับก็จะมีประมาณนี้นะทีนี้ถ้าดูในโครงสร้างตรงนี้นะครับก็คือเราจะเห็นว่าตรงนี้คือส่วนของรังไข่รังไข่ก็จะส่งลงมาที่ท่อนำไข่นะครับทีนี้ ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับตรงตรงนี้มันจะมีลักษณะเป็นเหมือนปากแตรเนาะที่มันทำหน้าที่ในการรองรับเซลล์ไข่ที่ตกมาจากโอวารีนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็จะมาที่มดลูกมดลูกคือตรงนี้เห็นไหม ก้อนใหญ่ตรงนี้นะครับอันนี้ตลกมากอันนี้คือกระเพาะปัสสาวะนะครับคือ ผมเคยออกข้อสอบทีนึงแล้วก็คือ label ให้เด็กๆจิ้มอะครับว่า Embryo จะฝังตัวที่ไหน เชื่อไหมว่าเกินครึ่งเด็กๆตอบว่าไปฝังตัวในกระเพาะปัสสาวะอะครับ ไม่ได้นะครับ เด็กจะแช่ฉี่ไม่ได้นะครับ ปกติแล้วเราฝังตัวที่มดลูก มดลูกมันจะอยู่ด้านหลังเนาะ มันไม่ได้อยู่ด้านหน้านะครับ บางคนบอกหน้าตามันคล้ายๆกัน คิดว่าเด็กคงไปฝังข้างหน้าแหละมั้ง ก็คือคือกระเพาะปัสสาวะนะครับ ไม่ได้ โอเค แล้วก็ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นปากมดลูกนะครับ ส่วนที่เป็นทางเข้าตรงนี้แคบๆ ที่เหลือตรงนี้ก็คือส่วนวาจายนาเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยจะเห็นได้ว่าวาจายนากับท่อปัสสาวะเขาแยกกัน แต่กรณีของผู้ชายเนี่ยท่อปัสสาวะกับท่อนำอสุจิคือท่อเดียวกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ อันนึงก็คือไอเดียหลักๆของโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงนะครับ ทีนี้ตัวที่มันน่าสนใจก็คือในเรื่องของกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของผู้หญิงนะครับ ซึ่งของผู้ชายเขาเรียกว่า อูเจ อ่า spermatogenesis ถูกไหมของผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะเรียกมันว่า oogenesis นะครับ คำนี้เป็นคำหนึ่งที่ผมพยายามจะรณรงค์ให้ทุกคนเลิกอ่านคำว่า oocyte หรือคำว่า oogenesis นะครับ คือตอนไปเรียนอังกฤษเนี่ย advisor ผมแล้วก็อาจารย์ทุกคนเลยนะครับ เขาจะอ่านว่า u นะครับ เขาไม่อ่านว่า oo เหมือนคนไทย คนไทยนี่ชัดมากครับ primary oocyte secondary oocyte อย่างเงี้ยหนังสือเรียนก็ใช้คำนี้แหละ แต่ว่าจริงๆ แล้วเวลาออกเสียงจริงๆนะครับ ถ้าคนอังกฤษจะออกเสียงว่า u นะครับเมื่อออกเสียงว่า u เหมือนคำว่า zoo ที่แปลว่าสวนสัตว์อะเราไม่อ่านว่าโซโอปะแล้วก็อ่านว่าซูก็คือ logic เดียวกันนะครับเขาอ่านว่าอูคำว่าอูรากศัพท์มันมา มันแปลว่ากลมๆ ซึ่งเหมือนลักษณะของเซลล์ไข่ครับ โอเค anyway ครับ ก็อะไรก็ได้เอาจริงๆ แต่ว่า คือผมจะอ่านเป็นคำว่า oogenesis oocyte นะบอกไว้ก่อนนะฮะ ก็คือจริงๆ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ผู้หญิงเนี่ยมันซับซ้อนกว่าผู้ชายหลาย ๆ แง่มุมนะครับ เพราะว่าในกรณีของผู้หญิงเนี่ย หนึ่งเลยคือมันจะมีการพักเนี่ยเยอะมากหลาย ๆ phase มีการพักหยุดหยุดพักพักแบ่งต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ สอง ก็คือเวลาเขาแบ่งออกมาอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยเราเริ่มจาก primary spermatocyte หนึ่งเซลล์ at the end แล้วเด็กๆได้สเปิร์มสี่ตัว แต่ผู้หญิงไม่ครับ เด็กๆเริ่มจาก primary oocyte หนึ่งเซลล์เด็กๆจะได้ อูติดแค่หนึ่งอัน แล้วก็สุดท้ายได้ก็เป็นเซลล์ไข่ ถ้ามันได้รับการปฏิสนธิ เพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลายที่มันเกิดขึ้นของกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยเยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวพี่จะสรุปเป็นตารางอีกทีหนึ่งในอันถัดไป อันนี้เราเอาของผู้หญิงก่อนละกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ จริงๆ โดย logic แล้วมันเหมือนเดิมก็คือตอนเด็กเป็น embryo อะครับ เด็กๆก็จะมีการแบ่ง ไปจากเซลล์ตั้งต้นอันหนึ่งที่ชื่อว่า primordial germ cell นะครับ ก็เจ้า primordial germ cell เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราบอกว่าเจ้า primordial germ cell เนี่ยของผู้ชายมันมันก็เหมือนกัน มันก็เป็น ส่วนที่มันเป็น สอง เอ็น ถูกไหมครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆก็จะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเก็บไปเรื่อยๆ สุดท้ายเด็กๆก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า oogonium นะครับ ซึ่ง oogonium ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือเด็กๆจะได้กลายเป็น สอง เอ็น ครับ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือเวลาตอนที่ผู้หญิงคลอดออกมาแล้วอะครับ ตอนคลอดออกมาใหม่ๆเนี่ย จริงๆมันจะมี oogonium บางอันนะครับ เปลี่ยนไปเป็น ส่วนของ primary oocyte ตั้งแต่แรกละ ซึ่ง primary oocyte ของเด็กๆก็คือส่วนที่มันเป็น สอง เอ็น ถูกไหมครับ อันนี้น่าสนใจครับพอเวลาเด็กๆคลอดออกมา อันนี้คือ phase ที่หนึ่งครับ พี่ใช้สัญลักษณ์นี้นะ สัญลักษณ์นี้แปลว่ามันเบรกเอาไว้นะครับ มันไม่ได้แบ่งต่อ ขออนุญาตเขียนเป็นแนวตั้งดีกว่า จะได้จะได้เขียนที่พื้นที่ได้นะครับ แป๊บนึงนะขอโทษที อึ๊บเพราะฉะนั้นแปลว่าจาก oogonium เนี่ยปกติแล้วส่วนหนึ่งเด็กๆก็จะออกมาแล้วก็กลายไปเป็น primary oocyte อยู่ นะครับ อันนี้คือจุดที่หนึ่งที่เราบอกนะครับว่าจำนวน primary oocyte เนี่ยในผู้หญิงนะครับ มันจะ fix ครับ มันจะไม่สามารถเพิ่มได้หลังจากนั้น ก็คือออกมาออกมาจากท้องแม่ปุ๊บ มันก็จะหยุดอยู่ที่ phase นี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เจ้า primary oocyte จริงๆ มันเข้าไปสู่ meiosis สองไอ้ meiosis หนึ่งแล้ว แต่ว่ามันถูกเบรกไว้ครับ เพราะฉะนั้น ผมใช้สัญลักษณ์นี้นะชึบ อันนี้คือเบรกโอเคป่ะ เราเราเกิด meiotic arrest เอาไว้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตอนที่เด็กๆคลอดออกมาครับ ขณะคลอดออกมาเด็กๆจะจบไว้อยู่ที่ระยะนี้ ก็คือเด็กๆจะถูกเบรกไว้ครับ การเบรกตรงนี้ครับ เขาเรียกว่ามันอยู่ในภาวะ meiotic arrest คำนี้แปลว่าการหยุดพักในระยะไมโอซิสครับ มันจะอยู่ meiosis arrest หรือ meiotic arrest เนี่ยอยู่ที่ระยะ prophase หนึ่งครับ ของ meiosis หนึ่ง นะครับจำได้เนาะไมโอซิสเรามีสอง phase ถูกไหมครับ phase แรกก็คือพอเด็กๆคลอดออกมาเด็กผู้หญิงคลอดออกมาเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในรังไข่ของเด็กผู้หญิงก็จะมีแค่ primary oocyte อยู่ oogonium ก็อาจจะมีนะ แต่มันก็ไม่ได้ฟังก์ชันอะไรเราก็ไม่สนใจละเราก็สนใจว่าโอเคยังมี primary oocyte แค่นั้นอยู่ในรังไข่ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะถูก arrest ถูก break ครั้งที่หนึ่งไป ก็คือมันก็จะเกิด meiotic arrest เกิดขึ้นในระยะ prophase หนึ่งถูกไหมครับ ทีนี้คำถามก็คือมันมัน arrest เพื่ออะไรนะครับ จริงๆมันมีเหตุผลอยู่ การที่ของผู้หญิงมันต้อง arrest เพราะว่ามันต้องมีการสะสมสารต่างๆ ระหว่างผ่านไปจนกระทั่ง สิบสาม ปีหรือ สิบสี่ ปีเนี่ยจนกระทั่งเด็กๆเข้าสู่วัยรุ่น มันถึงจะเหมือนกับ กลับมาทำงานต่อได้นะครับ จริงๆ ระบบมันคือเหมือนกับเด็กกด pause เอาไว้ในเวลาเล่นเล่นดูหนังอะกด pause ไว้ถูกไหมแล้วพอเด็กพักเสร็จปุ๊บ สิบสาม ปีผ่านไปเด็กกด play ต่อ แต่จริงๆ มันไม่ได้ pause แบบนั้นนะในความเป็นจริงคือ มันจะมีการสะสมสารเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าคำว่า arrest ก็คือให้เด็กๆเห็นว่าตัวโครโมโซมมัน stop อยู่ที่ state นั้น นึกออกไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆ แล้วมันเกิดการสะสมสารต่างๆ ขึ้นมามากมาย นะครับ มันมีการสะสม สารต่างๆ สำหรับ การเจริญของ embryo ของผู้ชายไม่ต้องการครับ คือของผู้หญิงเวลาเราปฏิสนธิเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นไซโกต ไซโกตก็จะกลายเป็น embryo ถูกไหมทุกอย่างมันเกิดขึ้นใน เซลล์ตัวเซลล์ไข่ของผู้หญิงหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กก็ต้องมีการสะสมสารต่างๆเอาไว้ แต่ผู้ชายเนี่ยสะสมไม่ได้ เพราะว่าถ้าสะสมปุ๊บเด็กๆกลายเป็นสเปิร์มอ้วน พอมันเป็นสเปิร์มอ้วนเนี่ยการเคลื่อนที่ไปถึงเป้าหมายมันเกิดได้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นสเปิร์มจะตรงข้ามกับไข่ทุกอย่าง สเปิร์มต้องทำไงก็ได้ให้ตัวมันเล็กที่สุด ไซโตพลาซึมน้อยที่สุดเพื่อให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุด แต่ไข่ไม่ต้องเคลื่อนที่เพราะว่ามันตกออกมาในท่อนำไข่ ในท่อนำไข่เองจริงๆก็มี cilia ช่วยในการโบกพัดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเจ้า primary oocyte มันก็เลยต้องเบรกไว้ก่อนนะครับ จนกระทั่งเมื่อเด็กเข้าสู่วัยรุ่น มันก็จะมีฮอร์โมนเพศเข้ามากระตุ้นนะครับ เอฟ เอส เอช อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันก็จะทำให้เจ้าตรงนี้ครับ มันสามารถแบ่งต่อ แล้วกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า secondary oocyte นะครับ Secondary oocyte เด็กๆก็ยังคงเป็น N เดียวแล้วถูกไหมครับ ก็เหมือนกับ secondary sperma อ่า secondary spermatocyte ที่เหลือ N เดียวถูกไหมเพราะว่าเด็กๆ complete ส่วนของ meiosis หนึ่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้เป็น secondary oocyte เพียงแต่ว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ เด็กๆเริ่มจาก primary oocyte ที่เป็นเซลล์หนึ่งเซลล์ พอเวลาเด็กๆแบ่งออกมาเป็น secondary oocyte อะครับ เด็กๆจะกลายเป็น secondary oocyte หนึ่งเซลล์ และเด็กๆก็มีเซลล์ขนาดเล็กออกมาหนึ่งอันครับ เซลล์ขนาดเล็กอันนี้ครับ เขาเรียกมันว่า first polar body ครับ ซึ่งเจ้า first polar body เนี่ยมันแล้วแต่ครับว่ามันปกติมันก็จะสลายตัวไปก็ได้ นะครับ หรือบางคนก็บอกว่า first polar body ก็จะไปแบ่งตัวต่อแต่ส่วนใหญ่ครับมันจะสลายตัวไป นะครับ รู้ไหมว่ามีทำไม จริง ๆ มันจะเกิด asymmetric division เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยครับ มันจะเอาโครโมโซมส่วนเกินทิ้งไป อย่างที่บอกว่าสเปิร์มอะเราต้องหารให้มันเหลือ สี่ ตัวเลย เพราะว่ามันจะได้แชร์ไซโตพลาซึมกันไปให้หมด แต่เซลล์ไข่เราต้องการสมมติว่าพี่เก็บอาหารไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนเป็น primary oocyte ครับ ถ้าเด็กๆแบ่งเป็น สอง เซลล์ขนาดเท่ากัน นั่นแปลว่าเซลล์ทั้งสองได้อาหารอย่างละ ห้าสิบ ซึ่งไมโอซิสปกติมันต้องจบที่ สี่ เซลล์ถูกปะแปลว่าแต่ละเซลล์จะเหลืออาหารแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสมมติว่าพี่แบ่งให้มันไม่เท่ากัน เช่นสมมติว่าเด็กๆมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กๆอาจจะแบ่งเป็นเซลล์ใหญ่ใน secondary oocyte อยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์เด็กๆทิ้งไว้ที่ first polar body ซึ่งสุดท้ายมันสลายทิ้งไป ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเซลล์ที่เหลืออยู่อะครับเด็กๆก็ยังคงได้สารอาหารเต็มๆอยู่ถูกไหมครับ ใช่ไหมก็คือได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีกว่าได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจครับ อันนี้ก็คือจะเบรกไว้เช่นกัน เราจะเกิดการ arrest รอบที่สองครับ arrest ตอนไหน อันนี้ก็คือ arrest ตอนตกไข่ นะครับตอนตกไข่เด็กจะเกิดการ arrest เกิดขึ้นรอบที่สองครับ กระบวนการตกไข่อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราย้ำอีกรอบหนึ่งเลยนะครับว่าเวลาเราพูดว่าผู้หญิงตกไข่ ผู้หญิงไม่ได้ตกไข่ที่เป็นไข่จริงๆนะครับ ผู้หญิงตกส่วนของ secondary oocyte นะครับคำนี้สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นระยะ secondary oocyte คือระยะที่มีการตกไข่เกิดขึ้นนะครับ โอเค กลับมาประเด็นนิดหนึ่งเราบอกว่าแปลว่าตรงนี้มันเจอ arrest อีกแล้วถูกไหม รอบนี้เด็กๆก็จะ arrest ไว้ครับ อยู่ที่เป็น meiotic arrest อยู่ที่ระยะ metaphase สอง ของ meiosis สอง นะครับ ระยะนี้ก็ถูก arrest ไว้ จะ resume ได้จะสามารถกลับขึ้นมาใหม่ได้ เด็กจะต้องมี แต่ตรงนี้คือตัวที่มัน resume เข้ามาก็คือเด็กเข้าสู่วัยรุ่นถูกไหมกรณีของ secondary oocyte ครับเด็กๆจะรู้จะจะ resume ได้ก็คือเด็กๆจะต้องมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นครับ ถ้าเด็กๆไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้น ส่วนของ secondary oocyte เด็กๆก็จะตกแล้วก็หลุดออกไปนะครับ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้ามีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆก็จะ complete ตรงนี้ แล้วเด็กๆก็จะกลายไปเป็น <coughs> เซลล์ไข่จริงๆ ก็คือเป็น ootid แล้วก็ ovum เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง ootid กับ ovum เนี่ยมันพอๆกันครับ มันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แล้วก็เกิดเป็น second polar body ซึ่งแน่นอนก็จะหายตัวไปนะครับ ซึ่งก็จะสลายไปนะฮะในส่วนของตรงนี้เขาก็จะเรียกมันว่าเป็น ootid ครับ แต่ ootid เนี่ยกับ ovum เนี่ยมันก็คือพอๆกันนั่นแหละ มันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ มันไม่เหมือนกรณีของสเปิร์มที่ spermatid ของเด็กๆเป็นเซลล์กลมๆ แต่พอเวลาเด็กๆจะกลายไปเป็นตัวสเปิร์มจริงๆเด็กๆเปลี่ยนรูปร่างเยอะ แต่ของกรณีของเซลล์ไข่มันไม่ต่างนะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็น ootid เสร็จก็เป็น ovum ปัญหาอย่างเดียวก็คือมันต้องได้รับการปฏิสนธิก่อน มันต้องมีการ contact ของตัวสเปิร์มก่อนนะครับ เพื่อจะ initiate ให้ตัวไอตัว secondary oocyte ที่มันแบ่งไม่เสร็จนะครับ เกิดจนเสร็จขึ้น แล้วก็กลายเป็นเซลล์ที่สมบูรณ์ขึ้นมานะครับ อันนั้นคือ logic ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือไอเดียหลักๆ ของกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของผู้หญิง จะเห็นว่ามันซับซ้อนกว่าเยอะ มันมีการเกิด meiotic arrest เป็นช่วงเวลาต่างๆ เกิดขึ้นนะครับ โอเคไหมเด็กๆ อันนี้เคลียร์เนาะ โอเค ถ้านี้เคลียร์เราไปต่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ อันนี้ก็เป็นภาพสรุปขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ ทีนี้ถ้าเรามาดูการเปรียบเทียบกันนะครับ comparison ระหว่างการเปรียบเทียบระหว่างการเกิดการสร้างสเปิร์ม spermatogenesis กับ oogenesis ว่ามันต่างกันยังไงบ้าง ปกติแล้วก็คือเด็กๆก็เปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับ ก็ลักษณะแรกก็คือลักษณะของการเกิด spermatogenesis กับส่วนที่เป็น oogenesis นะครับ โอเค เรามาดูอันที่หนึ่งนะครับ point ที่หนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือบริเวณที่มันเกิดครับ บริเวณที่มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ นะครับ ถ้ามันเป็น spermatogenesis เด็กๆรู้อยู่แล้วว่าเกิดที่อัณฑะถูกไหมครับ มันเกิดใน seminiferous tubule ในอัณฑะถูกไหมครับ ของผู้หญิงกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นภายในรังไข่ ถูกไหม ส่วนที่สองก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ ลักษณะของ cell division มันเป็นไง ส่วนของการสร้างสเปิร์มเนี่ย การแบ่งไมโอซิสของเขาสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันจะเกิดขึ้น แบบที่มีขนาดเท่ากัน ถูกไหมครับ ผมมองว่ามันคือ symmetrical division ครับ symmetric division หรือมองว่ามัน equal กัน มันเท่ากันนะครับ กับกรณีของ oogenesis เนี่ยมันน่าสนใจ เพราะว่าเด็กๆจะแบ่งเซลล์ไม่เท่ากันนะครับ มันเป็น asymmetric division ครับ หรือ unequal เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่สามก็คือเซลล์ลูกที่เกิดขึ้น daughter cell มันก็ต่างกันครับ อ๋อผมเขียนผิดชุบ daughter cell ก็ต่างกัน เพราะว่าถ้าเด็กแบ่งด้วยกระบวนการสร้างสเปิร์มเด็กๆจะได้เซลล์ได้เซลล์ลูกทั้งหมดเนี่ยเป็นสเปอร์มาติดถูกไหมครับจำนวนทั้งหมดสี่เซลล์ถูกไหมครับเด็กๆจะได้สี่สเปอร์มาติด นะครับกับกรณีของ oogenesis final product ที่เด็กๆได้เด็กๆจะได้แค่หนึ่ง ootid ถูกไหม และที่เหลือก็จะเป็น degenerate ส่วนของ polar bodies ซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าเราไม่สนใจมันอยู่แล้ว เพราะว่าสุดท้ายมันก็หายหมด ถูกไหมครับ ใช่ไหม โอเค นะครับ meiotic arrest ครับ การหยุดพักของการแบ่ง meiosis ในส่วนของสเปิร์มไม่มี แต่ของเซลล์ไข่มีนะครับ ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ว่า ผมไม่ได้พูดถึงไว้ ก็คือในเรื่องของการเกิด cytoplasmic bridge ในผู้ชายจะมีครับ ในผู้หญิงจะไม่มีคำว่า cytoplasmic bridge หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนที่เด็กๆดูไดอะแกรมอย่างผู้หญิงเนี่ยมันชัดว่าเวลาเด็กๆได้เป็นเซลล์ใหม่ สอง เซลล์หรือ สาม หรือ สี่ เซลล์เนี่ยเซลล์มันไม่ได้อยู่ติดกัน เซลล์มันก็จะอยู่แยกๆออกไปเลยนะครับ แต่ว่าของสเปิร์มเนี่ยมันน่าสนใจนะ เอาจริงๆเวลาเด็กๆได้สเปิร์มมาติดออกมาครับ ลักษณะของเขามันจะเป็นแบบเนี้ย คือเวลาเด็กๆได้เป็นสเปอร์มาติดนะครับ สเปอร์มาติดของเด็กๆอ่ะ มันจะอยู่ด้วยกันเป็นสี่เซลล์แบบนี้ครับ แล้วเด็กๆก็จะมีส่วนของตรงเนี้ย เขาเรียกว่า cytoplasmic bridge เชื่อมไว้อยู่นะครับ เราพบเฉพาะในกรณีของสเปิร์มครับ ในกรณีของเซลล์ไข่มันจะไม่มีนะครับ เจ้า cytoplasmic bridge ตรงเนี้ยมันสำคัญมากครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสเปิร์มเนี่ยเด็กๆรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆเป็น เอ็กซ์ วาย ถูกปะผู้ชายเป็น เอ็กซ์ วาย ก็คือมีโครโมโซมร่างกาย สี่สิบสี่ แล้วก็มีโครโมโซมเพศอีก สอง อันก็คือ เอ็กซ์ วาย เพราะฉะนั้นเวลาเด็กสร้างสเปิร์มเนี่ย มันก็จะมีตัวหนึ่งเป็น ยี่สิบสองบวก X ถูกไหมสมมตินะ สมมติว่าอันนี้เป็น ยี่สิบสองบวก X อีก สอง ตัวเป็น ยี่สิบสองบวก Y สมมติ ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้ครับ ยี่สิบสองบวก Y มันจะอยู่ไม่ได้ครับ ถ้ามันไม่มี X เพราะว่าจริงๆโครโมโซม X เนี่ยมันมีสารบางอย่างที่มันจำเป็นต่อการพัฒนาเซลล์ที่มันสมบูรณ์ ทีนี้ถ้าบังเอิญว่าเด็กๆได้กลายเป็นสเปิร์มที่เป็น ยี่สิบสองบวก Y ครับ เด็กๆจะไม่ได้สารจาก X เลยถูกไหม ซึ่งไอสารจาก X อะครับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เซลล์มัน develop ขึ้นมา ทันปะ วิธีการก็คือถ้าเด็กๆเป็น ยี่สิบสองบวก Y เด็กๆก็ต้องเอาสารจาก X เพราะฉะนั้นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายอะครับ มันจะต้องมี cytoplasmic bridge เชื่อม เพื่อทำให้สารต่างๆจาก X โครโมโซมกระจายไปให้กับตัวที่มันเป็น Y โครโมโซมเฉยๆได้ครับ แต่ผู้หญิงไม่มีปัญหาเพราะผู้หญิงเป็น สี่สิบสี่บวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทุกอันมี X อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวปัญหาคือตัวนี้ฮะสองตัวนี้นะครับ จะได้รับ สารจาก X โครโมโซม ได้ นะครับ โอเค แล้วก็อันที่ หก ครับ กระบวนการ termination นะครับ การ termination ของ กระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ spermatogenesis ไม่มีครับ ถ้าเริ่มสร้างแล้วก็เริ่มสร้างได้ตลอด แต่ว่าของผู้หญิงจะมีครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าสู่ระยะที่มันเป็น menopause เด็กๆก็จะเป็นวัยหมดประจำเดือน วัยหมดประจำเดือนก็คือเด็กๆก็จะเลิกมีการสร้าง เซลล์สืบพันธุ์เกิดขึ้นแล้วนะครับ